เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล รวมทั้งเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรและเพิ่มพูนปริมาณสัตว์น้ำในแหล่งน้ำ จึงร่วมกันจัดทำโครงการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาขึ้น ณ ริมคลองพลเอกอาทิตย์หมู่ที่ 6 บ้านพลี ตำบลวัดจันทร์ อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา เราปล่อยเนี่ยที่คุยว่ามันจะมีปลาอะไรบางที่เพาะพันธุ์นำมาฟื้นฟูธรรมชาติได้นะครับไปหาปลาอื่นที่เป็นปลาพื้นเมืองบ้านเราได้บ้างไหมปล่อยแต่ปลาตะเพียนนะครับอยู่จนว่า คลองอาทิตย์แห้ง แล้วทิศทางลม เรื่องความชื้น เรื่องก็ ไม่เดี๋ยวมันละเอียด นะครับตรงเลข
พื้นที่คลองอาทิตย์นี้เชื่อมต่อนะครับ4อำเภอตั้งแต่ระโนดกระแสสินสทิงพระสิงหนครนะครับในการเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งน้ำแห่งนี้นะครับเพื่อ ก็ใช้เป็นแหล่ง สร้างสัตว์น้ำนะครับ เพื่อเป็นอาหารนะครับให้กับพี่น้องเดี๋ยวนี้ มีพี่น้องประชาชนมากมายที่เจริญนะครับ ก็ต้องกราบขอบคุณปั่นไฟนะครับตรงนี้เราไม่มีเครื่องปั่นไฟนะครับขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณท่านผู้ว่าการจังหวัดสงขลาท่านประธานงานของ น้องฟาร์มนะครับก็ทุกครั้งทุกงานนะครับกิจกรรมดีๆ